ป่ะกลับบ้านป่ะอาทิตย์นี้ไม่มีงานกูจะกลับบ้านไปนอน
เออเพื่อนครูสั่งงานว่ะ
งานอะไรวะ
อ่ะนี่เอาไป
ชิบละมึงว่าวิทย์อะไรมันเพื่อชีวิตวะ
ก็ว่าทุกอย่างมันก็วิทย์นะ แต่มันไม่ใช่แบบว่าเพื่อชีวิต แต่มันคือชีวิตประจำวัน
เอางี้มึงว่าถ้าขาดอะไรไปเราตายวะ
มันก็ต้องโทรศัพท์อยู่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ดิมึงต้องตอบออกซิเจนดิตามบทอะ
เออไหนวะ อ๋อโอเคโอเคออกซิเจนออกซิเจน
อ่ะมา take สองเอางี้มึงว่าถ้าขาดอะไรไปเราตายวะ
ออกซิเจนไงเพื่อน
นี่แหละแจม
แล้วออกซิเจนมันได้มาจากไหนบ้างวะ
หลักๆก็ได้จากต้นไม้อะแหละคืองี้ต้นไม้จะดูดน้ำและแร่ธาตุจากในดินดูดเอาคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศที่สำคัญต้นไม้ต้องได้รับแสงเพื่อการสร้างอาหารของต้นไม้เมื่อทำตามกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงต้นไม้ก็จะได้อาหารแล้วก็จะคายก๊าซออกซิเจนมาให้เราหายใจ
เออว่ะแล้วมันจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีสู่นวัตกรรมเพื่อความก้าวหน้าได้ยังไงวะ
นั่นแหละประเด็นคิดดิ
กูว่าเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่าไหม
เปลี่ยนอะไรทำมาจะครึ่งทางละส่งพรุ่งนี้มันไม่ทันเว้ยเอางี้ประโยชน์ของต้นไม้เท่าที่คิดได้ไม่สร้างออกซิเจนก็ลดโลกร้อนแล้ววะ
เราเปิดเกี่ยวกับต้นไม้ไม่ใช่เหรอแล้วจะโยงไปโลกร้อนอีกเนี่ยนะ
ทำไปก่อนเดี๋ยวมันเกี่ยวเองนี่ไงโลกร้อนมันเกิดจากแก๊สโอโซนรั่วกับการสะสมมลพิษในอากาศขั้นแรกเราก็ใช้ประโยชน์จากโลกร้อนเลยละกัน
ยังไงวะ
โลกร้อนแปลว่าอะไร
ก็แดดจ้าแดดร้อนมั้ง
เป็นเหตุผลจริงไหมไม่รู้แต่เราก็ใช้ประโยชน์จากแดดนี่แหละ
อ๋อต้นไม้ใช้แสงสร้างอาหารแต่เราใช้แสงสร้างพลังงาน
นั่นแหละ
แล้วนวัตกรรมล่ะ
ก็น่าจะโรงเพาะชำอัตโนมัติมั้งใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เป็นหลักปลูกต้นไม้รดน้ำอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ต้นไม้ก็โตได้ที่ค่อยเอาไปปลูกลงดินเพิ่มต้นไม้ลดโลกร้อนอะไรทำนองนั้น
แล้วมันจะก้าวหน้าได้ยังไงวะ
ตอนนี้เราก็มีรถไฟฟ้าแล้วซึ่งไม่ทำให้เกิดมลพิษไม่แน่อนาคตอาจจะมีรถไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็ได้กับเครื่องกำจัดมลพิษในอากาศด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ก็ได้ใครจะรู้
งี้เราก็ได้นวัตกรรมแล้วความก้าวหน้าก็ได้นะ
ใช่ไหมถ้าเราปลูกต้นไม้ได้มากขึ้นอากาศก็จะดีขึ้นแถมมีพลังงานแสงอาทิตย์ที่สามารถต่อยอดได้ส่วนเรื่องประดิษฐ์อะไรยากๆให้คนอื่นเขาทำเถอะ
อืมก็มีเหตุผลนะ
โอเคงั้นเอาตามนี้ดิว
เดียว